ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเจ้าตัวรองเท้า Brooks นะครับ Brooks GTS 20 นะครับ เนื่องจากเป็นรองเท้าที่ผมหารีวิวเนี่ยในช่องต่างๆใน YouTube เนี่ย ค่อนข้างจะยากมากเลยส่วนใหญ่จะเป็นรีวิวของต่างประเทศเนาะที่เขาใช้งานกัน ซึ่งผมก็ดูแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดว่า ใครเป็นแฟนของ Brooks หรือว่ากำลังมองหารองเท้า Brooks ซึ่งมันจะมีเพจมือสอง ไลฟ์สดค่อนข้างเยอะมากก็จะเป็น Brooks Ghost เนาะ Brooks GTS ซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันก็เป็น GTS 21 แล้ว แต่ของผมนี่ก็เป็น GTS 20 GTS เนี่ยเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าแบนนะครับ เท้าแบนเท้าล้ม ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนเท้าปกติ แต่ตัว GTS เนี่ยมันสวยก็มันค่อนข้างที่จะสวยเนื่องจากมันมี detail นะ มีรายละเอียด ซึ่งมันก็เป็นตัว เป็นเหมือนกับตัวที่มันดันอุ้งเอาไว้กันล้มอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยนะ ผมว่ามันค่อนข้างจะสวย ผมเป็นคนชอบรูปทรง ของหน้าตารองเท้าก่อนเลยเป็นอันดับแรก ซึ่ง ผมลองวิ่งไปแล้วคู่เนี้ยประมาณ 60 ถึง 70 กิโลได้ละจากที่ลองวิ่งก็วิ่งบนลู่วิ่งยาว วิ่งสั้นวิ่งเร็วนะครับ ลองมาหมดแล้ว ซึ่งผมชอบมากนะครับ คือใครบอก ผมไม่ค่อยฟัง ผมรู้ว่ามันเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบน แต่ผมเท้าปกติ ผมก็เลยอยากลองใส่ลองวิ่งดูว่ามันเป็นไง ซึ่งผมเนี่ยเคยใช้ตัว Ghost มาก่อน ผมเคยใช้ Ghost 12 มาละ ก็ชอบเลยแหละครับ ตัว Ghost 12 ก็ พอมาลองตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่า ชอบหนักกว่า Ghost 12 อีกนะ เพราะว่าผมว่ามันเหมือนกับตรงไอ้ตรงอุ้งตรงเนี้ยมันบังคับให้เราเนี่ย ลงเท้าแบบว่า เขาเรียกว่ายังไง เต็มเท้ามากกว่าเดิมอะครับ จากที่ก่อนหน้าเนี้ยเวลาผมใช้รองเท้าไปสักพักนึงแล้วผมก็จะชอบดูตรงพื้นข้างล่างมันเพื่อที่จะหาว่า ผมลงเท้าตรงไหนมากที่สุดเนาะซึ่งมันก็จะเป็นรอยสึกตามพื้นข้างล่างมัน ซึ่งไอตัว GTS เนี่ยมันสึกเท่ากันหมดเลยทั้งหน้าตรงนี้ ผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมวิ่งไปเนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ย ลงเท้าไปแบบเต็มๆแล้วก็พุ่งออกไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัวรองเท้าตัวอื่นที่สำหรับเป็นของคนเท้าปกติสายวิ่งเนาะผมก็จะมีอาการสึกกินไปทางด้านนอกเยอะหน่อย ซึ่งผมเคยไปวัดจากการเทสดูแล้ว ผมก็เป็นคนที่ลงเท้าปกติเนี่ยเต็มหน้าเท้านี่แหละ แต่ผมคิดว่าเวลาที่ลงเนี่ยมันเหมือนกับมันด้านนอกเนี่ยมันจะมีการกดมากกว่าด้านใน นั่นแหละครับ แต่พอมาเป็นตัวเนี้ยไอตัวข้างในที่มันมีการแบบว่าหนุน ผมไม่รู้สึกว่ามันดันอะไรเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าปกติ รุ่นหนึ่งเลยที่ใช้งานได้ดี ตอบโจทย์มาก นั่นแหละครับ มันทำให้เราแบบก้าวเท้าลงน้ำหนักเท้าได้แบบว่า มั่นคงมันเรียกว่ามันมั่นคงกว่าปกตินะครับผม มั่นคงดีเลยแหละ แล้วก็ ไอแรงที่เราสูญเสียไปจากการที่เราลงเท้าแบบว่า กินไปทางด้านนอกเท้านิดนึงเนี่ย มันกลายว่าเหมือนมันมีตัว โค้งๆตรงเนี้ยค้ำทั้งด้านนอกด้านในเลยทำให้เราแบบลงเท้าได้มั่นคงขึ้นอ่ะ ก็จะมีแรงส่งออกไปมากกว่าเดิมนะฮะ ผมวิ่งเร็ว ผมเอาไป interval เลยนะครับ interval ก็คือ ผมวิ่ง 500 นะครับ 500 เมตรคูณ 10 นะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ 350 นะครับ วิ่งได้ครับ pace 350 นะ <laughs> คือวิ่งได้ดีไม่รู้สึกแบบเป็นภาระอะไรเลยฮะทั้งที่รองเท้าเนี่ยมันมีน้ำหนักนิดนึงนะ แต่ผมว่ามันก็ยังอยู่ในความเร็วของระยะนั้นนะครับ ก็คือแต่ว่ามันไม่ได้ส่งแรงคืนนะใน interval เนี่ยก็คือ ค่อนข้างจะไปทางใช้กำลังขาก็ยังอยู่ได้อยู่วิ่งได้ แต่ที่มันจะมีประสิทธิภาพของมันที่ผมรู้สึกว่ามันดีที่สุดเลยนะ อยู่ในประมาณ pace สัก 430 ถึง 5 ต้นๆครับ เป็นรองเท้าที่แบบว่าวิ่งดีมากชอบมากฮะถ้าช้ากว่านั้นนะผมจะรู้สึกว่ามันแข็ง ช้ากว่านั้นอย่างเช่น 6 ต้นๆขึ้นไปครับ 7-8 ผมจะรู้สึกว่าพื้นมันเนี่ยค่อนข้าง จะแข็งแบบว่า คือวิ่งไปเนี่ยวางเท้าเนี่ยแบบดังปัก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 เลยนะ ถ้าจะไม่รู้สึกว่ามันจะมีการนุ่มหรือยุบอะไรอย่างนี้เลยฮะ นั่นแหละครับผมว่ามันเป็นรองเท้าที่เหมาะกับ ใช้ความเร็วนิดนึง ผมคิดว่า คนที่วิ่งช้าๆหน่อยเนี่ยมาลองแล้วเนี่ย อาจ จะไม่ค่อยชอบในเรื่องของ การวางเท้านะครับผมว่า มันเป็นรองเท้าที่ไม่สามารถแบบโลเท้าออกไปได้คือมันจะต้องลงเท้าแบบว่าเต็มเท้าแล้วก็พุ่งออกไปเลยแต่ถ้าเป็นรองเท้าอย่างพวกณปัจจุบันนี้นะก็จะเป็นโฮก้าเห็นชัดๆเลยก็คือสำหรับคนที่แบบเป็นนักวิ่งหน้าใหม่ในเวลาที่วิ่งไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบแตะส้นลงก่อนแล้วก็ค่อยกลิ้งออกไปซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ลงน้ำหนักพุ่งออกไปแบบนั้นอาจจะไม่ชอบครับ ซึ่งคนที่จะชอบรองเท้าแบบเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นคนที่แบบมาจากสายรองเท้าที่ ไปทาง Nike แล้วกันพวก Zoom Fly พวกอะไรเงี้ยนะวางเท้าแบบเดียวกันเลย วางเท้าแบบเดียวกับ Zoom Fly กับ Adidas นะฮะ นี่แหละครับ ก็โอเคครับชอบ มีอะไรที่ไม่ชอบไหม <laughs> ยังไม่เจอผมยังไม่รู้ว่าจะไม่ชอบอะไร แล้วก็ เรื่องไซส์ผมก็ใส่ ตรงไซส์ปกตินะครับ เพราะว่า มัน ผมใส่ตรงไซส์กับพวก Nike อะไรหมดเลย ไม่ใช่เพราะว่าก็คือ ปกติอะครับผมไม่ได้บวกไม่ได้เพิ่มอะไร เพราะผมก็เป็นคนเท้าปกติ ไม่ได้เป็นคน หน้ากว้าง 2E 3E อะไรแบบนั้นครับ ก็รู้สึกว่า ไม่ได้แคบนะครับ หน้าเท้ามันก็ มีความกระชับดีนะครับ แล้วก็ตรงข้อเท้ามันตรงเนี้ย มันเป็นแข็งๆนะครับ เนี่ย ล็อกตรงตะตุ่มดีมากเลยเวลาที่เราใส่เท้าเข้าไปเนี่ย เรายกขา แล้วยิ่งผมมัดเชือกรูสุดท้ายเนี่ย มัดแบบล็อกข้อเนาะ มันก็จะแบบอยู่ไปเลยเวลาที่เราก้าวขาออกไปเนี่ย ถ้าเป็น รุ่นอื่นที่มันไม่ค่อยจะบุโฟมตรงนี้มา หรือว่าตรงข้อบางๆเนี่ย ผมจะมีปัญหาเวลาที่ ก้าวเท้าพุ่งออกไปคือ ส้นเท้าผมเนี่ยมันจะยกขึ้นมาเหมือนมันจะหลุด แล้วมันก็ เวลาวิ่งมันจะขัดขัดค่อนข้างจะรำคาญครับ แต่กับตัวเนี้ยไม่มีปัญหาแบบนั้นเลยนะครับผม วิ่งยาวก็ไม่มีปัญหา แต่วิ่งช้าไม่ค่อยชอบครับ สรุปผมชอบเอามาวิ่งที่มันอยู่ ในโซนประมาณ tempo ครับ tempo ผมก็จะอยู่ 4 ปลายๆ ถึง 5 กลางๆครับ ก็ดีมากในระยะ 10 โลถึง 15 โลถึง 20 โลเลย มันมาก ไม่รู้สึกว่ามันดันอุ้งเท้าเหมือนที่มีคนชอบรีวิวกันนะ ผมว่าหลายๆคนชอบแบบเอาใส่ GTS แล้วเนี่ย แล้วมันดันด้านในมันหนุนเวลาเดินแล้วไม่ชอบ ใครบอก ผมไม่เคยเชื่อเลยครับ ผมซื้อมาลองเองหมดนะครับ <laughs> ผมว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันต้องลองอ่ะ ใครบอกอย่าไปเชื่อครับ เราอาจจะชอบในรองเท้าที่มันเป็น อาจจะชอบฟีลลิ่งที่มันไม่เหมือนใครอ่ะ คือ อาจจะไม่ต้องไปเหมาะกับรองเท้าที่มันเป็นแบรนด์ตลาดเสมอไป ผมว่าตัวเนี้ยหลายๆคนมองข้ามนะ เพราะว่ามันอาจจะมองแบบดูลุงๆไปหน่อยเนาะ ด้วยแบรนด์ Brooks เหมือนมันแก่ๆ แต่หลังๆนี้ผมเห็นเขาทำออกมาสวยนะ เป็นสีนั้นสีนี้ต่างๆ ก็นะครับ ประมาณนี้ ผมชอบรองเท้าคู่นี้ เอาไว้ใช้วิ่งทางไกลๆ แล้วก็ไว้วิ่งประจำอะไร ผมคิดว่าพื้นมันก็ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ทนด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยจากการที่ลงเท้าไปแทบจะเปิดไปน้อยมาก อันนี้นี่ 60-70 โลแล้วนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ น้อยมาก ไม่ค่อยเปิดออกไปเลย ยังเกือบเกือบเต็มเต็มทุกดอก ก็ประมาณนี้ครับ ผมว่า ต้องลองสำหรับใครที่คิดว่า เอ้ย เราเท้าปกติ แต่ชอบ GTS เพราะว่ามันสวยเนี่ย ลองใส่ผมว่าคุณอาจจะชอบก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับผม